สวัสดีค่ะ
พระยาตากได้รวบรวม
17:20 นะคะได้เวลา Select
สมัครพรรคพวกประมาณ 500 คนพร้อมอาวุธครบมือ
กับสุภวรรณโตค่ะ ตลอดทั้งวันวันนี้ค่ะสัปดาห์
ตกค่ำก็ยกกำลังออกมาจากค่าย วัดพิชัย ตีฝ่าวงล้อมพม่าหนีไปทางทิศตะวัน หนีไป ทางทิศตะวันออกฝ่ายพม่ายกทัพติดตามไปจนทันกันที่บ้านโพสาวหาร พระยาตากนำทหารเข้าต่อสู้กับพม่า จนชนะและเก็บอาวุธพม่าได้มากมายแล้วก็เดินต่อไปจนถึงบ้านพานนก ก็ตั้งใจ ค่าพักแรม ขณะนั้นมีกองทัพพม่าเดินทัพ เข้าสู่กรุงศรีอยุธยาพบทหารของพญาตากที่ออกไปหาเสบียงอาหาร จึงไล่ติดตามมาจนถึงบ้าน พานนก พญาตากสั่งให้แบ่ง กำลังออกเป็นปีกกาเข้าตีโอบพม่าทั้งสองข้าง ส่วนพญาตากขี่ม้าพร้อมทหาร ตรงเข้าไล่ฟันพม่าที่ขี่ม้าอยู่ข้างหน้า ฝ่ายพม่าไม่ทันรู้ตัวก็ถอย ร่นไปปะทะกับพวกที่เดินเท้าไล่หลังมาทับให้ ทำให้ ขบวนใช่ไหม ขบวน ทัพพม่ากระจัดกระจายฝ่ายไทยได้เปรียบ ลุกไล่ฟัน พม่าจนแตกทัพไป ข่าวพระยาตากรบชนะพม่ามาหลายครั้งหลายครา เลื่องลือแพร่ สารพัดไปอย่างรวดเร็ว จนราษฎรที่หลบซ่อนอยู่ต่างพากันมาขอ เข้าเป็นพวกด้วย พระยาตากจึงมี บริวารและเสบียงเพิ่มขึ้นทำให้รวบรวมไพร่พลได้มากขึ้น จนกลายเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งแล้วยกกำลัง ไปเมืองระยองด้วยหมายจะเอาเป็นที่ตั้งกองทัพต่อไป ฝ่ายพระระยองมีชื่อเดิมว่าบุญ เจ้าเมืองระยอง เมื่อรู้ว่าพระเจ้าตากยกกองกำลังยกกองทัพมาลงมา เล็งเห็นว่ากองทัพของตนไม่อาจจะต้านทานกองทัพพญาตากได้ จึงพาพรรคพวกออกมาต้อนรับอย่างอ่อนน้อม ถึงกลางทางแล้วพวกพาเข้าเมืองพญาตาก จึงยกกองทัพไปตั้งค่ายอยู่ที่ ชานเมืองระยอง เมื่อไปถึงเมืองระยองนั้นกรุงศรีอยุธยายังไม่เสียแก่พม่าพวกกรมการเมืองเก่า ระยองคิดว่าพระยาตากซ่องสุมกำลังพลไว้รุกรานหัวเมืองอื่นเพื่อประโยชน์ของตนเองถือเป็นการคิดร้ายต่อบ้านเมืองจึงรวบรวมลี้พลต่อสู้กับกองทัพพระยาตากแม้ระยองจะห้ามปรามอย่างไรก็ไม่เชื่อ แต่พระยาตากรู้ทันจึงสั่งให้วางกำลังทหารไว้ทุกทางที่จะเข้าค่าย ห้ามโห่ร้องและยิงตอบโต้ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาใกล้ค่ายจึงยิงปืนใส่แล้วให้ทหาร ลุกไล่ฆ่าฟันจนฝ่ายระยองแตกพ่ายในที่สุดพระยาตากก็ยึดเมืองระยองได้ในคืนเดียวทำให้ต้องกลายเป็นกบฏแต่ก็จำต้อง ปล่อยเลย ตามเลย เมื่อตั้งตัวเป็นใหญ่แล้วเหล่าบริวารต่างพากันเรียกว่าเจ้าตาก ตั้งแต่นั้นมา
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก